กลิ่นมาดามโรซ่าหอมฟุ้งลอยมากระทบจมูกเมื่อผมเปิดประตูห้องหมายเลขเจ็ดของโรงแรมรถไฟเข้าไปทิพวรรณอยู่ในกระโปรงชุดใหม่พื้นขาวปักลวดลายดอกไม้สีแดงสด ผมกลืนน้ำลายลงคอยังไม่รู้ตัวแล้วโผล่เข้าไปหาอย่านะคทาเธอยกมือดันหน้าอกผมไว้ยังไม่ถึงเวลาค่ะเกลียดคำนี้ซะจริงไปได้ยินมาจากไหนใครเป็นคนพูดผมสะดุ้งก็ทิพย์พูดอยู่เดี๋ยวนี้ไงเล่าเชอะกะเหรี่ยงสาวคนนั้นละมังผมเอื้อมมือไปโอบสะเอวทิพย์กำลังเข้าใจผิดเธอเชิดหน้าขึ้นอย่างท้าทาย พี่ไม่คิดถึงทิพย์เลยจดหมายสักฉบับก็ไม่ส่งมาปุโธได้ออกจากป่ามาซะเมื่อไหร่เล่า กล่าวจบก็ก้มลงจูบเป็นการเอาใจเธอพยายามหลบแต่ผมก็จูบจนได้รู้ไหมทิพย์คิดถึงพี่เธอตัดพ้องั้นเราก็ใจตรงกันอย่าไปเต้นรำเลยนะคุยกันบนเตียงดีกว่าเธอค้อนไม่เอาทิพย์อยากเต้นรำกับพี่คุยกันสักพักไม่ดีหรือ หน้าไม่อายดูพูดเขาเนี่ย ผมรูดซิปกระโปรงเธอขัดขืนอย่าเพิ่งค่ะไว้กลับจากเที่ยวก่อนงั้นขอหอมทีทิพวรรณยื่นแก้มมาให้ผมพูดอีกตรงนั้นไม่เอาที่อื่นไม่ได้เดี๋ยวเลอะลิปสติก Kiss Proof ไม่ใช่เหรอแท่งนั้นลืมเอามาค่ะ ผมจูบซอกคอกลิ่นเนื้อของเธอทำให้เกิดอารมณ์คึกคักหนักเข้าอยากอุ้มขึ้นเตียงซะจริงๆ พอเถอะเราไปกันเถอะเธอดันผมออกห่างต้องรับปากพี่ก่อนกลับไม่เกินตีหนึ่งเธอค้อนขวับทำไมห่วงไม่กระเหลี่ยงนักเหรอ <laughs> ผมหัวเราะใครบอกเล่าพี่อยากเห็นทิพย์ถอดเสื้อเร็วๆต่างหากเธอไล่ทุบผมออกไปนอกห้อง นั่งสำล้อไหวไหมผมถามขณะก้าวลงบันไดหน้าโรงแรมรถจอดอยู่นั่นนั่งสำล้อทำไมให้โง่ผมดูหมายเลขทะเบียนปรากฏว่าเป็นรถในเชียงใหม่ ใครบริการนะอยากรู้จริงแฟนทิพย์นะสิเธอตอบยิ้มยิ้มงั้นก็ดีแล้วส่งกุญแจมานี่จะขับให้พังคามือเลย <laughs> เธอหัวเราะคิกคักพร้อมส่งกุญแจมาให้ระวังหน่อยนะคะบัวเผื่อนยิ่งปากจัดอยู่ด้วย ผมพาเธอมาที่บาร์ลินแก้วอีกครั้งบ่อยสองคนซุบซิบกันเมื่อเห็นคู่ควงของผมเปลี่ยนหน้าคงนึกว่าไอ้หมอนี่สาหัสมากชั่วโมงเดียวล่อซะสองคนเชียวนี้ล้วนแล้วแต่หน้าตาชะล่ำช่ำช้อยกันทั้งนั้น ผมเดินยืดอกไปยังโต๊ะว่างบ่อยเข้ามาโค้งอย่างงาม Bourbon on the rock แล้วก็ rum and Coke ค่ะเธอสั่งคืนนี้ทิพย์เป็นเจ้ามือนะพี่กำลังถังแตกตกลงทิพย์กำลังจะถามพี่อยู่ทีเดียวมีสตางค์พอใช้หรือเปล่าอย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยนะพี่ยังไม่อยากเปลี่ยนชื่อเป็นคุณธาดาเธอหัวเราะชอบใจจะเป็นไรไปพี่กับทิพย์คือคนคนเดียวกันแล้วนี่นาใครรับรองเจ้าคะผมกระเซาคนอื่นไม่สำคัญเท่าตัวพี่และทิพย์แต่เรายังอยู่ในสังคมนะอย่าลืมทิพย์ไม่แคร์ค่ะ บอยนำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟผมยกแก้วเหล้าชูขึ้น สำหรับความสุขของเราคืนนี้ทิพวรรณยกแก้วเหล้าตามและตลอดไปชั่วนิรันดร์ผมดื่มรวดเดียวจบทิพวรรณสั่งเบอร์เบิลมาเพิ่มก่อนถามแล้วเมื่อไหร่พี่จะกลับกรุงเทพคะจนกว่างานจะเสร็จงานอะไรอีกล่ะก็พี่ไม่ได้เป็นตำรวจแล้วนี่นาผมกลืนน้ำลายลงคอ กะเหรี่ยงกำลังอยู่ในภาวะไม่ปลอดภัยพี่จะทิ้งไปได้ยังไงเรื่องของชาวบ้านไม่เห็นจำเป็นต้องไปยุ่งเลยหลายคนคิดอย่างนั้นเพราะไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าจีนแดงกำลังประชิดชายแดนไทยด้านพม่าและกะเหรี่ยงนี่แหละจะเป็นกันชนอย่างดีให้เราทิพย์ไม่เข้าใจค่ะช่างเถอะเดี๋ยวทีหลังก็เข้าใจเองเต้นรำกันดีกว่าเธอพยักหน้าผมเลยพาออกไปวาดลวดลายในจังหวะสโลว์ อยู่ใกล้พี่ทิพย์มีความสุขเธอเบียดร่างแนบสนิทผมจูบหน้าผากเบาๆแล้วตอแหลผู้หญิงคนไหนก็ไม่ถูกใจพี่เหมือนทิพย์ทั้งเจ็ดแปดร้อยคนนั่นเหรอคะผมสะดุ้งโหยงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะแล้วกางเกงในที่บ้านทิพย์ละของใครผมใจหายวูบไอโอละมั้งมันเป็นคนเอาไปฝากนี่ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อชื่อเจ้าของเขียนไว้ลายมือพี่ทั้งนั้นไอโอมันวานให้เขียนผมไปน้ำคุณคุณเธอค้อนขวับแม่ชอบพกาสาวสังคมชื่อดังนั่นเหรอคะแฟนไอโอไม่รู้อยู่ในดินแดนกะเหรี่ยงได้กางเกงในเพิ่มอีกกี่ตัวเธอกระแทกเสียงไม่มีจริงๆสาบานให้ก็ได้คงไม่นุ่งกันละมั้งโถ่เอ้ยไม่รู้สิระวังนะถ้าจับได้ทิปเลิกรักจริงๆด้วย พอดีเพลงจบเรากลับมานั่งที่โต๊ะแล้วสั่งเหล้ามาเพิ่มเติมก่อนเต้นรำกันอีก สองสาม เพลงเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ให้ไฟเข้าเต็มหม้อกระทั่งสองยามล่วงเลยไปเล็กน้อยทิพวรรณเป็นฝ่ายชวนกลับเองเธอขับรถไปพลางร้องเพลงไปพลางทำให้ผมเกิดความสุขอย่างประหลาดคงเป็นเพราะความมีใจกว้างและขี้เล่นของเธอละมังผมจึงทิ้งเธอไม่ลง ทิพวรรณขอตัวเข้าห้องน้ำเมื่อเรามาถึงโรงแรมผมนั่งรอใจเต้นตึกตักอยู่บนเตียงเป็นอย่างนี้ทุกทีสินะเมื่อรู้ว่าจะมีเพื่อนนอนนิสัยแบบนี้แก้ไม่หายสักทีกุ้มใจจริง ลูกกระเดือกต้องเต้นพลานเมื่อเห็นทิพวรรณก้าวออกจากห้องน้ำยั่วสิงโตชัดๆเพราะเธอไม่ได้นุ่งผ้าซ้ำยังเดินส่ายสะโพกแบบมาริลินมอนโรในหนังเรื่องแองการ่าเสียอีกความคิดจะอาบน้ำเป็นหมันไปในบัดดลผมโดดเข้าอุ้มเธอจากหน้าโต๊ะแต่งตัวมาขึ้นเตียงทิพวรรณหัวเราะชอบใจที่ยั่วผมสำเร็จ <laughs> ดับไฟก่อนค่ะคทาขาไม่ต้องหรอกนะทิพอายเทวดาค่ะผมเพ่นไปที่สวิตช์ไฟจากนั้นห้องทางห้องก็ตกอยู่ในความมืดคนบ้าไม่รู้จักโกนหนวดเธอว่าแสบไปหมดทั้งตัวแล้วเห็นไหมขอโทษทีทูลหัวเมื่อเช้าฉุกละหุกจะลืมโกน เธอเงียบกริบหลับตาพริมทรวงอกกระเพื่อมขึ้นลงเพราะอะไรนั่นแหละครับจ้างให้ก็ไม่บอกแล้วก็อย่าแอบดูผมนะไหวละ เผลอไปหน่อยเดียวปาเข้าไปแปดโมงเช้าผมตะลีตะเลือกเพ่นออกจากโรงแรมรถไฟกลับที่พักโดยไม่ได้ล่ำลาทิพวรรณเพราะเธอยังไม่ตื่นพบนอซ่านั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดตรงชุดรับแขกชั้นล่าง Good morning ผมยิ้มแย่ๆก่อนนั่งลงไปไหนมาคะเธอซัก Morning Walk สูดอากาศบริสุทธิ์ซะหน่อยเพื่อให้สุขภาพดีขึ้นแล้วทำไมนั่งสำล้อกลับก็เมื่อยขาครับออกจากโรงแรมตั้งแต่เมื่อไหร่คะผมทำเป็นนึก ตีหกได้ละมั้งคุณนอนกี่ชั่วโมงกันนะอยากรู้จริงนอนไม่ค่อยหลับไอโอกรนเสียงดังอย่างกับท่อไอเสียแตกผมตอบเลี่ยงไปโน่นเธอยิ้มชอบกล ถ้าตาฉันไม่ฝาดเมื่อคืนนี้เห็นคุณออกจากโรงแรมไปอีกผมกลืนน้ำลายเอือกใช่ออกไปซื้อบุหรี่แล้วกลับมาตอนไหนฉันไม่ยักเห็นเอาเข้าแล้วสิผมคิดในใจซักไซไล่เลียงอย่างกับเป็นเมียผมอย่างนั้นแหละคุณยืนดูอยู่ตรงไหนผมถามมั่งตรงหน้าต่างเจ้าค่ะงั้นจะเห็นผมตอนขากลับได้ยังไงกันสาดมันบังเธอทำจมูกยนคุณจะกลับกี่ทุ่มกี่ยามก็ไม่ใช่เรื่องของฉันสำคัญที่คุณผิดนัดต่างหาก ผมยกข้อมือขึ้นดูเวลาจริงแฮะนัดกับนอซาว่าจะออกเดินทางไปแม่เสลียงตอนเจ็ดโมงเช้าแต่นี้เกือบเก้าโมงเช้าเข้าไปแล้วไอโอตื่นหรือยังครับกำลังเก็บของอยู่ในห้องงั้นขอตัวสักสิบนาทีคุณทานอะไรหรือยังเธอสั่นหัวผมพูดต่อไปเดี๋ยวเราไปทานข้างนอกกัน กล่าวจบก็เพ่นขึ้นบันไดไปชั้นบนประมาณยี่สิบนาทีก่อนจะลงมาไอโอหิ้วกระเป๋าเดินทางตามหลังไปหาแท็กซี่ป้ายดำให้คันผมสั่งมันเอาไอ้ที่มีลูกเยอะๆถ้าได้ชนิดเมียกำลังท้องแก่ยิ่งดีราคาไม่เกี่ยงขอให้ถึงแม่เสลียงโดยปลอดภัยเป็นใช้ได้กูจะรอตรงร้านข้าวมันไก่ข้างโรงแรมสีโตเกียว หนึ่งชั่วโมงให้หลังเราทั้งสามก็ออกจากเชียงใหม่ด้วยพาหนะแท็กซี่ที่ไอโอไปตามมามันเลือกคนขับได้อย่างชนิดที่ผมต้องการค่อยหายใจทั่วท้องหน่อยไม่ต้องใจหายใจคว่ำเหมือนคราวที่แล้วระหว่างทางนอซ่าไม่พูดกับผมเลยทั้งที่ผมชวนคุยตลอดเวลาเราถึงแม่เสลียงเกือบสามโมงเย็นพบพันโทสะโทนรออยู่ในโรงแรมสมหวัง สนุกไหมครับเชียงใหม่เขาถามนอซ่า ร้อนจนทนไม่ไหวเธอหันมาค้อนผมก่อนกล่าวต่อแล้วยังเหม็นสาบคนกรุงเทพอีก <laughs> สะโทนหัวเราะผมกลัวชาวกรุงจะเหม็นสาบพวกเรานะชาวป่าชาวดอยพูดจริงทำจริงไม่สวมหน้ากากเข้าหากันไม่โกหกพกลมเหมือนพวกนั้นจริงไหมคะคทาเอยังไงไม่ทราบแต่ผมไม่เคยหลอกลวงใคร นอซ่าสะบัดหน้าไปทางอื่นอย่างน้อยที่สุดก็หลอกลวงตัวเองสะโทนตีหน้าเลิกลักเพราะไม่รู้ความในใจของเราทั้งสองผมเตรียมห้องพักไว้เรียบร้อยแล้วเชิญตามสบายครับขอบคุณนอซ่าพูดห้วนๆก่อนเดินลงส้นปังปังเข้าห้องพัก เจ้านายเมเจอร์เป็นอะไรไปนะสะโทนถามผมยักไหล่ถ้าจะท้องเสียแล้วมั้งเมื่อเช้ายังดีอยู่นี่เข้ายิ้มผู้หญิงมักเป็นอย่างนี้ทุกคนขัดใจเป็นไม่ได้มินยูก็เหมือนกันเหรอครับขานั้นไม่พูดไม่จาเอาแต่ร้องไห้ตะพึดคุณไปทำอะไรผิดเส้นนอซ่าเขาเล่าเมื่อคืนผมหนีเธอไปเที่ยวลูกกระเดือกสะโทนเต้นพลาน นี่ถึงขนาดต้องหนีกันแล้วเหรอครับไม่ใช่อย่างนั้นอย่าเข้าใจผิดผมหมายถึงว่าทิ้งเธอให้อยู่โรงแรมตามลำพัง แปลกนอซ่าไม่เคยกลัวใครนี่นะทำไมอยู่คนเดียวไม่ได้มีเรื่องอื่นอีกมั้งเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ผมเลี่ยงสังฆราชขอเข้าส้วมก่อน ว่าแล้วก็เดินไปยังห้องที่โอขนกระเป๋าเข้าไปเมื่อครู่และไม่ยอมออกมาอีกเลยจนถึงเวลาอาหารเย็นผมแนะนำนอซ่าและสะโทนให้เก็บตัวอยู่ในโรงแรมเพราะหมู่เทพเคยบอกว่าที่นี่มีสายลับพม่าอยู่กาดเกลื่อนถ้าพวกนั้นเห็นเดินอยู่กับผมไม่สู้จะดีนักลำพังผมกับไอโอนั่งอยู่ในร้านอาหารที่ตลาดยังมีคนหน้าตาแปลกๆมาเมียงมองตั้งหลายหนแต่ผมทำไม่รู้ไม่ชี้กินเหล้าเรื่อยไป มันเสือกมองหาอะไรกันนะไอโอบ่นก็ช่างไปเลยเขามีตาก็ให้เขาดูไปมึงมีปากก็ยัดหาเขาไปจะได้อิ่มเร็วๆกูเองก็รำคาญเหมือนกัน มันเหลียวไปทางหน้าร้านอีกแล้วรีบหันกลับพร้อมทั้งบอก เอ๊ะไอเสื้อยืดสีน้ำเงินเคยเห็นที่ไหนจำไม่ได้มึงค่อยๆนึกดูให้ดีผมพูดเบาๆไอโอสาดเหล้าเข้าคอจนเกลี้ยงถ้วย เอ้ยดูเหมือนจะใช่ไอคนที่ผมกระทืบมันริมแม่น้ำปิงก่อนมาที่นี่ครั้งแรกตะกี้มันเห็นมึงหรือเปล่าไม่รู้สิครับผมคิดว่าเห็นงั้นออกจากที่นี่อย่าเพิ่งตรงไปโรงแรมเดินวนเวียนอยู่ในตลาดก่อนถ้ามันตามมาหาเรื่องเล่นงานมันอีกไปซะเดี๋ยวนี้เลยดีไหมจะได้รู้เรื่องเร็วๆผมพยักหน้าไอโอรูดแขนเสื้อให้สั้นขึ้นแล้วเดินออกจากร้านอาหารไป